อืมกินไม่ได้ ครับเมลอนเมลอนยังไงเมลอนเร็ว เมลอนดีเร็ว เมลอนยังไงเมลอนยังไงยื้อยื้อยื้อเมลอนดีเร็วฮึบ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 เอวดีดีเอวดีดีเร็ว เอวดีเร็วเฮ้ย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 เออออกกำลังกายช่วงเช้า กินมาม่าไม่ได้หรอก ให้ดูปากหน่อย ให้ดูปากก่อนแล้ว อืม มามา มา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 เร็วมามาเร็ว มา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  มายังไง มามา อืม น้องจุง บนจุง จุง อืม ช่วงเช้านี้อากาศสดชื่นมากเลยครับผม พอดีว่า ในไลฟ์สดนะครับ มีแผลที่ขา นะครับ ไม่สบายด้วยครับตอนนี้ ได้แผลที่ขามานะครับไม่สบาย อันนั้นเปิด มังอยู่ไหนมังอยู่ไหน มังอยู่ไหน มังอยู่ไหน <laughs> มังมังอยู่ไหน ยืนหลับแล้ว บรรยากาศดีมากนะครับยืนหลับเลย อ่ะเมลอนเมลอนยังไงเมลอนยังไง เมลอนเร็ว เมลอนดีเร็ว เมลอนดีเร็วฮึบฮึบฮึบ <laughs> ขาสั่น <laughs> ขาสั่นเต้นไม่ได้ มาม่ามาช่วงเช้า นี่ที่ขอมาม่า มันกินไม่ได้ลูกมันกินไม่ได้ กินไม่ได้กินไม่ได้ เอ้ากินไม่ได้ หาเรื่อง กินไม่ได้กินไม่ได้ มันกินบ่ได้ นะครับ เดินไปดูป้าเปิ้ลนะครับ พี่น้องช้าง อืม